คนำนอมเดคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มอนีสมณีอนนท์สมบันนอนอนมบทองประโตสุฟังซื้อพระสูตรในมือน,นีคืออาคาติสีปาการพิกุทั้งหลายการถึงซึ่งอาคาติสีประการสีประการเป็นอย่างใดเนาะคือ บุคคลย่อมลำเอียงเพราะความหักสันทาคติงคตสติบุคคลย่อมลำเอียงเพราะความสั่งโทสะฆติงคตสติบุคคลย่อมลำเอียงเพราะความหลงโมหะคติงคตสติบุคคลย่อมลำเอียงเพราะความยานพญาคติงคสติ ภิกขุทั้งหลายการถึงซึ่งอคติสิปการนิแลผู้ใดประพฤติล่วงธรรมเพราะความหักเพราะความสั่งเพราะความหลงเพราะความยานยศดของผูุนันยอมเสื่อมไปเหมือนเดือนในข้างแหน,นนันภิกขุทั้งหลายการบูถึง ซึ่งอคติสี่ประการนี้สี่ประการเป็นอย่างใดเนาะคือบุคคลยอมบ่ลำเอียงเพราะความหักณสันทาคาติงคัดสติบุคคลยอมบ่ลำเอียงเพราะความสั่งณโทสาขติงคัสติบุคคลยอมบ่ลำเอียงเพราะความหลง นะโมหาคติงคัสติบุคคลยอมบลุลำเอียงเพราะความยานนะพญาคติงคัสติภิกขุทั้งหลายการบ่เถึงซึ่งอาคาติสี่ประการนี่แลผู้ใดโบประพฤติลองทำเพราะความหักเพราะความสังเพราะความหลงเพราะความยาน หยดของผุนั้นย่อมเต็มเปี่ยมเหมือนดวงจันทร์ในคั้งขึ้นสน,นั้นสาธุ